มาเจิมลายมือจ้า วัดป่าบ้านเปื่อยจ้าเศรษฐีคืนชีพค่ะ ทางไปอำเภอจตุรพักตร์พิมานค่ะ หรือวัดอุดมไพศาลนะคะ วันนี้เรามาเจิมลายมือเศรษฐีคืนชีพค่ะ ออกไม่ไกลค่ะเพื่อนๆออกจากสายเลี่ยงเมืองไม่ไกลค่ะเลี้ยวซ้ายอยู่ใกล้ปั๊มพีทีนะคะ เรามาเลยจ้าแล้วเราก็มาเจิมลายมือก่อนค่ะ เจิมเรียบร้อยเป็นเศรษฐีคืนชีพนะคะ เสร็จแล้วก็ไปไหว้ ท้าวเวสสุวรรณนะคะ แล้วก็ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมากันจ้ะเพื่อนๆจ๋า วัดนี้เป็นวัดป่านะคะ อยู่ไม่ไกลตัวเมืองเลย แนะนำมาเลยจ้า สายมูต้องมานะคะ อันนี้เราเขียนชื่อป้าย ผ้าแดงนะคะ เพื่อจะเอาไปผูก ไว้กับท้าวเวสสุวรรณนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆค่ะ ใครผ่านมาทางนี้ อย่าลืมแวะมานะคะ รับรองปังแน่นอนค่ะ เศรษฐีคืนชีพแน่นอนภายในปีนี้ เฮงๆ ปังๆ กันทุกคนนะคะเพื่อนๆค่ะ ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะทำแล้วสบายใจทำเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ มาร้อยเอ็ดอยู่ไม่ไกลมาแวะได้ ห่างจากตัวเมืองแค่ 3 กิโลเองค่ะ ไปมาสะดวกนะคะ
มูยังไงมู
สายมูมูยังไงมูให้ปังต้องมาที่นี่เลยค่ะ วัดป่าบ้านเปือยค่ะ
แนะนำเลย
หรือว่าวัดอุดมไพศาลนะคะ ไปแล้วจ้ะบ๊ายบายจ้า